มาเลยนะคะ ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะ นี่นะคะ วันนี้เราก็มีตะกร้านะคะ เพื่อนๆนะคะ มีตะกร้าแล้วก็เก็บผักนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เขาบอกว่าอร่อยมากนะคะ นี่ ก็เลยเก็บไปนะคะ เก็บไปแกงเนาะ เด็ดเอาเด็ดเอาเลยนะคะ นี่นะคะ ยอดนี่นะคะ นี่ตะกร้าวางไว้นะคะ นี่มาเก็บนี่อีก นี่นะ มาเก็บด้วยกันค่ะ เพื่อนๆนะคะ เขาบอกว่าอร่อยมากเนาะ Wanida ก็จะมาเก็บนะ นู่นอีก เก็บเก็บเก็บนะคะ ยอดอ่อนๆ มากับลูกสาวนะคะ ลูกสาวถ่ายวิดีโอให้นะคะเพื่อนๆเนาะ เราถ่ายไม่ได้นะ เพราะว่าถ่ายอีกมือนึงอีกมือเก็บมันจะสั่นนะคะ นี่ ดู นี่นะคะ
นี่นะคะ
นี่อีกนะคะ มาให้ นี่ นี่อีก นี่ เยอะมากเลย เก็บเลยนะคะ เอายอดอวบอวบเนาะ เขาบอกว่าแกงอ่อมได้นะคะ เอาไปลวกก่อนนะคะ ถ้ากินดิบจะขมมากนะคะ เขาบอก เราก็ต้องไปลวกนะ ดูยอดอวบๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ ตาลายหรือเปล่าคะลูกสาวถ่าย
เยอะๆนะคะ
เยอะๆนะคะ นะคะ นี่ตรงนี้อีก นี่นะคะ นี่ พอแล้วนะคะ พอละ ลองชิมดูนะคะ
พอแล้ว <laughs>
ว่ามันจะอร่อยไหมเนาะ
อือฮึ
เขาบอกว่าอร่อยก็อร่อยแหละเนาะนี่นะคะ ไปจ้า เสร็จแล้วจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย